มีอาจารย์สอนดีแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามาล้างออกนะครับ ต้มต้มแล้วเออ
ฟอกแล้วมาฟอกล้าง
อ๋อฟอกแล้ว แล้วก็มาต้องมาล้างอีกที
ฟอก
ฟอกนะครับ
ล้างล้างกาวไหมค่ะฟอกกาวไหมออก
อ๋อบาท
เออเขาเรียกว่า
นี่ครับอาจารย์
ฟอกกาวไหม
สอนครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ไม่แนะนำตัวบ่อาจารย์
แนะนำ
แนะนำ <laughs> ครูแดงก่อน นะครับ กับวิถีชุมชนคนบ้านเราครับนี่ฮะ นี่เขาเรียกว่าฟอกไหม ต้มนี่แล้วก็มาฟอกกับน้ำเย็นนะครับกับต้มน้ำร้อน นะฮะ นี่ครับก็จะมีโอ้หลายขั้นตอนเหมือนกันนะฮะ ท่านจะได้รู้วิธีการนะครับว่า ไหมแต่ละผืนนะ
เอาเสื้อแขนยาวออกค่ะ
ไหมแต่ละผืน นะครับ ไหมแต่ละผืนแต่ละเส้น แต่ละมัดนะครับค่อนข้างจะพิถีพิถันวิ ผ่าน ขั้นตอนวิธีการพิธีกรรมเอ่อ <laughs> พิธีกรรม ผ่านขั้นตอน วิธีการ ในการทำนะครับ ค่อนข้างจะ ละเอียดนะครับแล้วก็
ยากมาก
ยาก มากเหมือนกันยากยากมากเลยแหละครับไม่ไม่ ไม่ไม่มากธรรมดาครับยาก มากๆเลยครับ ยากมากๆเลยนะครับนะ เพราะว่า กว่าจะผ่านขั้นตอนเหล่านี้ได้นี่ก็ ต้อง ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ก็เป็นวิธีการ วิธีการในขั้นตอนค่อนข้างจะ ต้องใจเย็นนะครับไปเรื่อยๆนะฮะใจเย็นๆนะครับ นี่ก็ ถือว่าเป็น แม่แบบนะครับแม่พิมพ์เป็นครูได้เหมือนกันนะครับโอ้วันหลังนี้ต้อง เปิดคอร์สแบบนี้แล้วเนาะ
เอาไปเก็บกัน
<laughs> นี่ครับก็มาบอกลูกหลานต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับ ก็ขอให้เจริญเจริญนะครับอายุ มั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิด
สาธุ
สิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนากันแล้วกันครับนะสุขภาพแข็งแรงโดยร่ำรวยรวยในหน้าที่การงานครับ
เอามา
ขอบคุณนะครับครับดูเป็นเป็นตอนตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับ
เอามา
นะครับวิถีชุมชนของบ้านเรานะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นเป็นเป็นวิธีการค่อนข้างจะ ผ่านมาหลาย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  อย่างนะครับ ก็มี <laughs> นี่ครับ นี่ฮะนะ ครับผมค่อนข้างจะต้องผ่านมาเยอะนะครับ ขั้นตอนมาเยอะนะครับครับผม ผ่านมรสุมมาเยอะ ผ่านวิธีการครับ ขอบคุณครับ รอติดตามชมกันต่อไปครับ
ตั้งนั่งดูดีๆสิลูก เอาไปทิ้งขยะนะตรงนู้นนะ ทิ้งขยะตรงยายนางตรงนู้นไป เนี่ยอันนี้